ผมให้ดูภาพภาพหนึ่งครับ เป็นภาพเกี่ยวกับนักแสดงฮีโร่เหมือนกันนะฮะนี่ นี่คือ Ryan Reynolds นะครับ นี่เป็นภาพจาก Instagram ของคุณดอนซาลาดิโนเขามีการโพสต์ภาพของ Ryan Reynolds ครับผมกำลังฟิตหุ่นอยู่ กล้ามแกใหญ่กว่าตอนที่แกเล่นเป็น Deadpool ในใน Deadpool ภาคสองอีก ซึ่งภาพนี้ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าตัวของ Ryan Reynolds เนี่ยเตรียมพร้อมฟิตหุ่นเข้ายิมเพื่อเตรียมตัวที่จะมารับบทเป็น Deadpool ใน Deadpool ภาคสามครับ Film Force SHOT NEWS นี่คือภาพจาก Instagram นะครับของดอนซาลาดิโนที่มีการโพสต์ภาพของ Ryan Reynolds กำลังฟิตหุ่นเพื่อเตรียมจะมารับบทเป็น Deadpool ใน Deadpool ภาคสาม แต่ว่าในขณะเดียวกันขณะนั้นเอง ตัวของ Ryan Reynolds นะครับก็เข้ามาตอบกลับแบบติดตลกนิดๆนะฮะเขาบอกว่าผมไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่าหนัง Deadpool นะฮะที่ผมออกกำลังกายเนี่ยเพราะว่าในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้เวลาอยู่กับฮิวจ์แจ็คแมนนะครับซึ่งตัวของฮิวจ์แจ็คแมนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนที่นิสัยดีอย่างที่ทุกคนคิดนะฮะ <laughs> เขาแซวกันนะเขาแซวกันจริงๆแล้วเนี่ย Ryan Reynolds กับฮิวจ์แจ็คแมนสองคนเนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆนะครับแล้วก็ใน Deadpool ภาคสามเนี่ยผู้กำกับก็คือชอนเลวีนะครับซึ่งชอนเลวีแกก็ได้ไปดึงตัว Deadpool เนี่ยมาแล้ว Deadpool ใน Deadpool ภาคสามเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ไปโผล่อยู่ใน Marvel Cinematic Universe ด้วย และแกก็ไปดึงเอาฮิวจ์แจ็คแมนกลับมารับบทเป็นวูล์ฟเวอรีนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ฮิวจ์แจ็คแมนแกก็บอกว่าแกจะเลิกรับบทเป็นวูล์ฟเวอรีนแล้วนะในโลแกนที่เจมส์แมนโกเป็นคนกำกับนั่นคือภาคสุดท้ายที่แกจะรับบทเป็นวูล์ฟเวอรีนแล้วนะ ปัจจุบันนี้เชื่อไม่ได้นะครับ Ryan Reynolds กับฮิวจ์แจ็คแมนมาเจอกันนะฮะมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่โอ้ยแกนั่งคุยกันอยู่สองคนเอาซะแบบว่ามาปั่นมากๆกระแสของ Deadpool ภาคสามแล้วก็ผมเชื่อเลยว่า Deadpool ภาคสามเนี่ยไอตัวละครที่มันสามารถคุยกับผู้ชมได้เนี่ยผมคิดนะฮะว่ามันจะต้องเป็นตัวละครที่ป่วนกับจักรวาลของมาเวลแน่นอน เดาไม่ออกนะครับเดาไม่ออกว่าเนื้อเรื่องจะออกมาเป็นอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่คาดหวังได้แน่ๆจาก Deadpool คือ Deadpool คือหนังที่ดูและสนุกหนังฮีโร่ที่ดูแล้วตลกหนังฮีโร่ที่อาจจะใช้คำว่าทุกเพศทุกวัยไม่ได้หรอกครับเพราะฉากมันค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ Deadpool คือหนังที่สามารถบอกได้เลยว่าตัดเลี่ยนความเป็นหนังฮีโร่ได้ดีเป็นหนังฮีโร่ที่เราไม่สามารถเดาทางได้ว่ามันจะออกมาแบบไหน เป็นหนังฮีโร่ที่ หลายๆคนอยากให้เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้คือมากกว่าความคาดหวังที่เราได้ดูแล้วก็รอคอยดูนะครับกับ Deadpool ภาคสามตอนนี้ยังไม่มีกำหนดนะฮะว่าวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงจะลงปีไหนแต่คาดว่า ไม่นานเกินรอครับ เราน่าจะได้เห็นประกาศเพิ่มเติมของทาง Marvel Studio เกี่ยวกับทิศทางของ Deadpool ภาค สาม แน่นอนครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel